เราอย่าไปตัดสินใครเลยทั้งที่แบบเราไม่ได้รู้จริง ๆ ว่าเขาเจออะไรหรือผ่านอะไรมาบ้าง ลูกสาวสวนทุเรียน ใช่เราก็เห็น
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ค่ะ
เป็นไงคะคุณแบมบี้
สวัสดีค่ะแบมบี้ค่ะ
เออแนะนำตัวแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้ลูก
ก็จริงๆวันนี้ตื่นเต้นมาก ถ้าสังเกตตอนที่สัมภาษณ์อยู่คือปากหนูสั่นมาก เป็นความรู้สึกใหม่ๆมากเลยค่ะ วันนี้แบบไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรมือเย็นตัวเย็นไปหมดเลยแบบตื่นเต้นมากค่ะ ที่จะได้ดูแล้ววันนี้ ความพยายามของเราที่การเป็นแบมบี้จะได้เห็นแล้วแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วจริงๆก็ตื่นเต้นมากๆค่ะวันนี้
สำหรับมาเวลการเป็นแบมบี้อ่ะมันเป็นยังไงบ้างกับบทบาท
ยากค่ะ
ยาก
ถึงอายุจะไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าด้วยโลกมันหมุนไปเร็วมาก17ยุคหนูอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้แล้ว
แต่หนูเพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวเองนะ
ก็นานอยู่
นั่นอยู่
7-8 ปีค่ะ ก็
แล้วเราจะนึกย้อนยังไงคะ
นึกย้อน
เด็ก17อีกครั้งในเรื่อง
นึกย้อนไม่ได้เพราะว่าที่อย่างที่บอกว่ามันไม่เหมือนกัน ก็หนูก็ไปถามรุ่นน้องน้องๆที่แบบอายุประมาณม.5 ม.6 ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็พยายามไปดูว่าตอนนี้เขาทำอะไรกัน ก็นั่นแหละค่ะ TikTok เนาะมันแบบโซเชียลมันแบบเป็นสิ่งสำคัญในยุคนี้มากๆค่ะ
นานไหมกว่าจะพลิกจากความเป็นแบบแบมบี้
ไม่นานเพราะว่าหนึ่งหนูทำการบ้านด้วยแหละแล้วก็สองที่สำคัญมากๆคือเพื่อนๆทำให้เราแบบเข้าใจแล้วก็อยู่ในตัวละครนั้นจริงๆค่ะเหมือนแบบเพื่อนก็ช่วยกันแบบเราเป็นตัวละครกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเวลาไหนทำการบ้านอ่ะเพราะว่าแบบอ่ะเรารวมคอนเสิร์ตด้วยอะไรด้วยกว่าจะกลับมาสู่
ต้อง ขอบคุณทีมเบื้องหลังของซีรีส์เรื่อง TASTE ค่ะเพราะว่าหนูก็จะขอบทไปเนิ่นๆเลยเพราะว่าหนูอะจำช้าพูดตรงๆหนูบอกเขาเลยว่าหนูขอบทล่วงหน้านะจะได้มีเวลาในการทำการบ้านค่ะ
ไม่มีเทคนิคไหมในการจำบทให้ได้เพราะว่าบทน่าจะยาวมาก
ไม่มีค่ะ ไม่มี <laughs> ท่องจำอย่างเดียวแล้วก็ใช่หลังๆก็พอเราเริ่มถ่ายไปเริ่มรู้แล้วหลังๆจะจับใจความสำคัญว่าแบมบี้เนี่ยอยากพูดอะไร
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปอ่านหมดจำไม่ได้จริงๆท่องจำไม่ไหวแล้วก็พอเข้าซีนมันจะแข็งถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะทริคก็คือเข้าใจ
เข้าใจ
สิ่งที่เราจะพูด
อ่ามาเวลเปรียบแบมบี้กับเด็กยุคเนี้ยคือเขาเป็นแบบไหนอะสำหรับมาเวลอะแบมบี้
แบมบี้เป็นเด็กที่อยากมีตัวตนแหละค่ะอยากเป็นที่ยอมรับกับใครหลายๆคนค่ะประมาณนี้ค่ะแบมบี้แค่ต้องการเป็นที่ยอมรับในสังคมยุคนี้ค่ะ
ยากไหมกว่าจะเข้าใจตัวเขาอะเพราะว่าแบบเราก็อาจจะแบบไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเขาอะไร
ค่ะ ยากค่ะบางความคิดบางความต้องการของแบมบี้ตัวมาเบลเองก็ไม่ได้เข้าใจ 100% แต่ว่า เราต้องถอดตัวเองออกจริงๆอะค่ะว่าเราไม่สามารถไปตัดสินแบมบี้ได้ว่าที่แบมบี้ตัดสินใจแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ใช่แบมบี้ เหมือนทำให้ย้อนคิดแบบให้ปรับมาใช้ชีวิตตัวหนูเหมือนกันค่ะว่าเราอย่าไปตัดสินใครเลยทั้งที่แบบเราไม่ได้รู้จริงๆว่าเขาเจออะไรหรือผ่านอะไรมาบ้าง
แล้วที่บอกว่าทำการบ้านหนักมากมันหนักขนาดไหน กับแบบเรื่องนี้เพราะว่าดูจากแบบตัวแบบแบมบี้อะเขาแบบอันนี้มา
ค่ะค่ะ จริงๆหนักน่าจะหนักใน part ของบทเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า ไอ้ที่หนักจริงๆคือตอนถ่ายทำขณะถ่ายทำแล้วกันเพราะว่าบางอย่างมันกระทบจิตใจมากมันกระทบจิตใจแบมบี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแยกให้ออกว่า อันนี้แบมบี้นะอืม
เพราะว่ามันเหมือนกระทบกลับมาถึงเราด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
มีบ้างไหมที่แบบออกไม่ได้ออกจากตัวละครแบบ
ไม่มีแบบออกไม่ได้เลยแต่มีคัดปุ๊บแล้วเรายังอินอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะปล่อยก็จะใช้เวลาให้เขาแบบ เออให้อ่ะเอาให้เต็มที่เดี๋ย
ให้เต็มที่
วสักอ่ะ15 นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเป็นตัวเองละ
อืมแสดงว่าเครียดเลยดิตอนเล่น
อืม เครียด ยอมรับว่าเครียดมากๆแต่ว่าสนุกมากๆเลยค่ะเรื่องนี้ทำให้หนูแบบเออมาสนุกที่จะได้ทำรักในสิ่งนี้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ
เคยคิดไหมว่าจะเห็นตัวเองใน part แบบตอนไม่เลยเออ
ไม่เคย เวลาถ่ายทุกครั้งที่กลับบ้านจะนั่งดูตัวเองว่า อันนี้เรายังไม่ดีนะเรายังโฟกัสไม่ดีนะเราจะพยายามหาข้อผิดพลาดให้ได้เยอะที่สุดค่ะเพราะว่าเราก็อยากเก่งขึ้นในด้านนี้จริงๆ
เป็นไงชอบเลยไหมกับการแสดง
ชอบ อืมเพราะว่าโชคดีด้วยที่ได้ ทีมดีทีมเขียนบทพี่พี่พี่ปิงพี่เอิงพี่ต่างอะไรเงี้ยค่ะเราสนุกมากกับการทำงานอืม
แบบนี้เขาเรียกว่าถ้าพูดถึงว่าอะไรที่ท้าทายที่สุดสำหรับแบบเนี่ย
ท้าทายที่สุด หนูว่าในเรื่องนี้ใช่ไหมคะหนูว่าการเข้าบทกับพี่นุ่นค่ะ
ที่นู่นเลยนะ
อืม
ยังไงคะ
เห็นบอกตอนแรกกลัวเหมือนกัน
กลัวไม่รู้ว่าพูดได้ถึงไหนแต่ว่า <laughs> สนุกมาก ถือว่าสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างพี่นุ่น อยู่ตรงนี้พี่นุ่นก็จะคอยบอกว่า หนูเขาไม่ได้คอยบอกหนูว่าคอยถาม <laughs> หนูก็จะถามเขาว่าแล้วพี่นุ่นจำบทยังไงแล้วสมมุติว่าถ้าต้องเล่นแบบนี้พี่นุ่นเล่นยังไงทำความเข้าใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ได้ความรู้มาเยอะเลยค่ะเล่นกับพี่นุ่นสนุกมากค่ะ
อย่างแค่ฉากที่เขาพูดกับเราใน teaser ที่บอกว่าไม่คิดว่าแบบเรื่องอะไรนะเรื่อง taste มันแบบอะไรกันได้แต่ไม่คิดว่าเราจะแบบอะไรอย่างเงี้ยไอ้ฉากนั้นอะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ จริงๆเวลาหนูอยู่กับพี่นุ่นเล่นซีนกับพี่นุ่นอะบทหนูจะน้อยมาก หนูจะเข้าไปเพื่อ
เหมือนเรามีแค่หน้าที่เราฟังเขาว่า
รับเขาอย่างเดียวแต่ว่าขณะที่เล่นอยู่อะทุกครั้งที่เป็นแบมบี้เวลาคุยกับ เฮ้ยหนูไม่รู้หนูพูดได้ไหมอะไม่พูดแล้วเดี๋ยวหนู spoil
เอาเหรอ
พอแล้วแต่ว่าสนุกมากค่ะเล่นกับพี่นุ่นค่ะ
หลายคนก็จะติดภาพเราเป็นนักร้อง T-Pop มีความสวยเอวหวานอย่างครั้งเนี้ยมาเบลอยากให้คนแบบรับภาพมาเบลยังไงบ้างกับบทนี้กับการเป็นนักแสดง
ค่ะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความพยายามแล้วกันค่ะก็ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูตั้งใจมากๆแล้วก็รวมถึงทีมงานด้วยค่ะอยากให้ทุกคนได้ดูซีรีส์จริงๆดูแบมบี้จริงๆว่ามองแบมบี้เป็นเด็กคนนึงก็ได้ว่าทุกคนจะเอาใจช่วยหรือว่าทุกคนจะด่าแบมบี้ก็ รอดูนะคะ
เขาจะลบภาพมาเบลไปเลยไหม มาเบลคนที่สวยๆเต้นสับๆบนูเวทีอะ
หน พูดไม่ได้ละสิเป็นหนูไงต้องให้ทุกคนพูดว่าการแสดงหนูเป็นยังไงบ้างแต่ว่าด่าได้นะคะหนูพร้อมพัฒนาค่ะเพราะหนูอยากเก่งขึ้นจริง
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้แม่ค้าทุเรียนทอดกำลัง
ๆค่ะ
เหมือนกันนะคะ
<laughs> ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะรวมถึงพี่นนท์ธนนท์ด้วยค่ะก็ครอบครัวดีใจมากค่ะทั้งแม่แล้วก็พี่สาวตอนนี้กำลังแพ็คถุงทอดแล้วก็กำลังหาทุเรียนกันเพราะว่า ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วค่ะของคอนเสิร์ตพี่นนท์ใช่ค่ะ
ไอเดียมายังไงอ่ะในการที่แบบเราเอาแบบมาแจกอะไรอย่างเงี้ย
ไอเดียเริ่มแรกเลยคือบ้านหนูปลูกสวนพอปลูกเสร็จพี่สาว
สาวสวนทุเรียน
ลูกสาวสวนทุเรียนใช่เราก็เห็นแม่เราตากแดดทำสวนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มีช่วงหนึ่งที่พี่สาวทำทุเรียนทอดแล้วหนูก็เอามาปกติก็ทุกหน้าทุเรียนจะเอาไปแจกคนที่ค่ายค่ะแล้วก็แจกพิกซี่แจกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย พอปีต่อมารู้สึกว่าอยากให้พี่สาวมีอาชีพ เราก็ช่วยกันพวกหนูเนี่ยแหละค่ะแบบ3คนก็ช่วยกันวาดว่า อยากได้โลโก้แบรนด์เป็นยังไงหนู ใช่ค่ะโลโก้หนูก็จะเป็นคนวาดแม่ก็อยากให้มีลูกมังคุดลูกทุเรียนอยู่ในโลโก้ด้วยหนูก็ดีนะหนูก็วาดเพราะว่าเสร็จก็ได้โอกาสค่ะโอลิมนานใช่ไหมคะแป๊บนึงนะคะขอเมาส์หน่อย <laughs> ค่ะก็มีโอกาสช่วงโอลิมป๊อปก็เลยรู้สึกว่าเป็นการตลาดที่ดีค่ะแล้วสุดท้ายพี่สาวก็เปิดจนได้มีพี่ๆพี่นนท์มาช่วยอุดหนุนค่ะ
เขาดิวเรายังไงพี่นนท์เนี่ยมันเป็นดิวรายใหญ่เหมือนกันนะคะ
ก็ดิวผ่านทางพี่หญิงค่ะเป็น Love Is ค่ะฝั่ง Love Is ใช่ค่ะ
เราคิดไหมว่าเราจะได้ออเดอร์ใหญ่ขนาดนี้
ไม่คิดพี่สาวหนูร้องไห้เลยตอน confirm แบบอุ้ยดีใจอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจกับทางบ้านด้วย
หลังจากนี้ทำจริงจังเลยไหมเป็นยังไงบ้าง
หนูไม่รู้ว่าจริงจังมากแค่ไหนเพราะว่าทุเรียนมันมีปีละครั้งด้วยไม่รู้ว่าทุเรียนจะหมดเมื่อไหร่ค่ะต้องรอดู
แต่ตอนนี้
ถ้าสมมติปีหน้าแฟนๆอยากสั่ง
ค่ะ
เริ่มสั่ง
จริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มสั่งแต่ว่าจะเปิดเป็นล็อตๆต้องรอติดตามรายละเอียดจาก ทางทุกแพลตฟอร์มแล้วกันค่ะชื่อว่าสาวสวนจันทร์ทุกคนสามารถ search ได้เลย ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงพี่นนท์ลูกค้ารายใหญ่เราไหมคะ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณนนทนนท์ค่ะก็ขอให้คอนเสิร์ตนี้ปังๆนะคะสุรุ่ยสุร่ายคอนเสิร์ตค่ะสู้ๆค่ะพี่นนท์ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่